เดี๋ยวนี้เนี่ยเรากำลังจะกลัวกันอยู่ว่าเอ้ย เอ ไอ มันจะเข้ามาแย่งงาน ความคิดแรกเลยที่ฟังจาก speaker หลายคนพูดแล้วแบบเอ้ย ชิบหายแล้ว ได้มีโอกาสไปงาน Meet Up นะครับของ Creative Coding Meetup นะฮะของทีม Creator Garden นะฮะก็บันเทิงมากนะฮะมันเป็นงานที่chic chic coding นะฮะที่ที่เราพูดถึงเรื่องของการมาถึงของ coding แล้วก็การเอา เอ ไอ การเอา coding เนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นงานสร้างสรรค์มากมายเลยนะฮะเรามามองอีกมุมหนึ่งมังว่าเออเราห้ามการมาถึงของ เอ ไอ ไม่ได้นะแต่ว่าเราเลือกที่จะสนุกแล้วก็ใช้ประโยชน์ไปกับ เอ ไอ ที่มีได้อะไรเงี้ยฮะจบงาน Meet Up มานี่ก็คือความคิดแรกเลยที่ฟังจาก speaker หลายคนพูดแล้วแบบเอ้ย ชิบหายแล้วนะฮะเพราะว่า เอ ไอ แม่ง run ทุกวงการเลยเว้ยแถมอัปเดตกันแบบเรียลไทม์จนชนิดที่ว่า speaker นี่สามารถเอาแบบความสามารถของ เอ ไอ ในปัจจุบันที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้วัน สอง วันที่ผ่านมา สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยที่มันตอนนี้มันทำวิดีโอได้แล้วมันทำแอนิเมชันได้แล้วโอบ้าบอมากอ่ะคือเรื่อง Photoshop รูปต่างๆนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเขาไปงานวิดีโอ motion capture ก็ทำได้นะเอาสิแบบเรียลไทม์แบบที่ไม่ใช่ใช้ฟิลเตอร์แบบ TikTok หรือ ไอ จี ด้วยนะฮะ ฟังจบแล้วแบบโอ้ชิบหายแล้วว้าวซ่ามาก โลกนี้มันอยู่กันขนาดนี้แล้วนะฮะเนี่ยทำยังไงดีนะและที่สำคัญก็คืออย่างวงการสื่อนี้ก็เริ่ม disrupt ไปบ้างแล้วนะฮะหลังหลังจากที่เราเห็น Midjourney มาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างล่าสุด The Standard ก็ได้เอาเอ่อเรื่องของ เอ ไอ นะฮะมาใช้ทำ ภาพกราฟิกนะฮะของผู้ที่จะขึ้นมาดีเบตในเวทีของ The Standard Debate นั้นก็ใช้ เอ ไอ นะฮะในการที่ generate รูปภาพบางส่วนขึ้นมา เมื่อกี้เราพูดถึงความน่ากลัวและความวิกฤตของของสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะมองถึงก็คือเอ้ยเขาเอาความน่าสนใจตรงนี้มามารวมกับเรื่องของการ coding มารวมกับงานสร้างสรรค์นะแต่พวกนี้เขาเริ่มสร้างอะไรบางอย่างด้วยการเอ้ยท้าทายดูซิว่าถ้าเอา coding ไปจับกับภาพจะเป็นยังไงเอา coding ไปเขียนภาพเอา coding ไปเขียนเพลงมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มาร่วมกับวงการแบบบันเทิงและสื่อสารสร้างสรรค์ซึ่งแบบโอ้ไม่มันตื่นเต้นมากเลยอ่ะเออถึงแม้ว่าเราจะแบบฟัง speaker รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะแต่ว่าการได้เห็นชิ้นงานบางอย่างที่มันเริ่มแบบไปประกอบร่างหรือว่าไป collab กับศิลปินไป collab กับ งานต่างๆนะมันทำให้มันทำให้งานศิลปะต่างๆมันเริ่มมีความสนุกสนานมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีงานที่เป็น interactive กับหรือว่าเป็นงานที่เป็นแบบ immersive มากขึ้นเรื่อยๆที่จะทำให้เราแบบสนุกมันเป็นอีกสาขาหนึ่งที่มันบันเทิงมากเลยอ่ะที่มันรู้สึกว่ามันสนุกมากนะฮะก็มีตั้งแต่งาน mass จนถึงแบบงานไม่ mass งานศิลปินงานแบบไปจนถึงงานพาณิชย์ถ้าเรามองเห็นสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ได้แล้วเราสามารถเลือกไปใช้ได้มันเป็นประโยชน์มากเลยนะค่อยๆไป initiate กับมันได้ด้วย เอ ไอ แล้วก็สนุกไปกับมันฮะกาวบ้างบ้าบอบ้างเพ้อบ้างอะไรก็ว่าไปเพราะว่าเรื่องความกาวความเพ้อนี่มันเป็นอะไรที่แบบชิลมากเลยเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วคุณจะได้พัฒนาทักษะตัวเองขึ้นมาเราอยากให้ได้ลองสนุกสนานไปกับมันก่อนแล้วก็เราก็จะเริ่มหาโอกาสจากสิ่งที่เราสนุกนั่นแหละนะเพราะโลกนี้มีเรื่องสนุกให้เราทำอีกมากมายเลยฮะตราบที่เรายังสนุกกับการเปลี่ยนแปลงอยู่นะฮะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะฮะที่กำลังโดน เอ ไอ ตามล่าอยู่